เห็นคลิปแล้วแห่วิจารณ์ หลังเจนนี่ควงยิว-ลิลลี่ไหว้แม่เกตุ เพิ่งผ่านวันแม่มาหมาดๆ ดาราคนดังหลายคนต่างโพสต์ภาพ หรือคลิปคู่กับคุณแม่ผ่านโซเชียล เช่นเดียวกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ล่าสุดได้โพสต์คลิปพาน้องสาวลิลลี่ กับหวานใจยิว ถือพวงมาลัยไปไหว้แม่เกตุ โดยเจนนี่โพสต์คลิปผ่านทาง TikTok มิวายเจอถามถึงคุณแม่ของฝ่ายชายกระหน่ำ แถมลามไปถึงเรื่องไม่สวมแมส และถามถึงมาตรการการกักตัว โดยชาวเน็ตคอมเมนต์กันว่า ไม่กักตัวหรอ ไม่ใส่แมสกันเลยหรอครับ ใส่แมสด้วยสิ แม่ผู้ชายล่ะคะ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com